นิกกี้ปล่อยเพลงอรัชพรในวันเกิดของตัวเอง นุ่นสุทธิภาเนี่ยก็ได้มาร่วมเล่น MV ด้วยแฟนๆเศร้าเล่าที่มาเพลงเมื่อ 3 ปีก่อน หลายคนดูแล้วถึงกับน้ำตาจะไหลกันเลยทีเดียวค่ะ เมื่อดู MV ของนิกกี้ณฉัตรปล่อยเพลงอรัชพรในวันเกิดของตัวเอง แล้วทางด้านนุ่นสุทธิภาก็ได้มาร่วมเล่น MV ด้วยแฟนๆเศร้าเล่าที่มาเพลง 3 ปีก่อน นิกกี้ณฉัตรปล่อยเพลงอรัชพรตรงกับวันเกิดของตัวเอง 25 มีนาคม ด้วยผลงานเพลงนิกกี้ featuring กับพีฮอตแรปเปอร์ดังปล่อย MV เพลงอรัชพรทางช่อง YouTube ของเจ้าตัว พร้อมขอบคุณแฟนๆที่เข้ามาอวยพรวันเกิด โดยมี YouTube ช่องดังมาร่วมชมผลงานเพลง และอวยพรวันเกิดนิกกี้กันเป็นจำนวนมากเลยทีเดียวค่ะ ทั้งเอวามายเมเนรวมทั้ง YouTube ของช่องก้อยนัตตี้ดรีมก็เข้ามาคอมเมนต์ส่งอีโมจิปรบมือรัวๆด้วย ทั้งนี้ MV เพลงดังกล่าวนอกจากนิกกี้และพีฮอตยังมีนักแสดงที่ร่วมเล่นหลายคน รวมทั้งนุ่นสุทธิภา เอวาปวรวรรณเรื่องราวเพลงพูดถึงผู้หญิงชื่ออรัชพรหรือก้อยอรัชพรอดีตแฟนสาวนั่นเองและตัวตนของผู้หญิงชื่ออรัชพรที่ผู้ชายคนนี้พร้อมจะยอมทุ่มเทแต่งงานด้วยสินสอดเท่าไหร่กี่ล้านก็ยอมผ่อน โดยตอนทิ้งท้าย MV นิกกี้ยังเขียนคำแปลว่าอรัชพรแปลว่าบริสุทธิ์และประเสริฐ แต่สำหรับผมอรัชพรแปลว่าที่รัก ทั้งนี้เนี่ยก็ได้มีแฟนๆของนายน้อยเข้าไปคอมเมนต์แอบเศร้ากันถึงที่มาเพลงนี้ด้วย อาทิเพลงนี้พี่นิกกี้แต่งให้ผู้หญิงคนหนึ่งวันนั้นเธอไม่สบายไปนอนที่โรงพยาบาล แล้วพี่นิกกี้ก็ร้องเพลงนี้ขึ้นมาทำให้เธอมีรอยยิ้มในวันนั้น แต่วันนี้เธอไม่อยู่แล้ว เหลือแต่ความทรงจำอันงดงามของทั้งสองคน วันครบรอบวันเกิด โอ้โห น้ำตาจะไหลเลยครับ ตอนจบที่เขียนว่าสำหรับผมแล้วอรัชพรแปลว่าที่รัก เมื่อเกือบ3 ปีก่อนได้ฟังท่อนฮุกเพลงนี้ครั้งแรก เมื่อตอนเธอคนนั้นอยู่โรงพยาบาล แล้วเขาคนนี้ร้องท่อนฮุกนี้ให้กำลังใจเธอมาถึงตอนนี้เพลงเสร็จแล้ว แต่เธอคนนั้นได้เดินจากเขาไปแล้วงานนี้ทางด้านนิกกี้ณฉัตรซึ่งวันนี้เนี่ยก็เป็นวันเกิดของหนุ่มนิกกี้ณฉัตรด้วยค่ะ แล้วสาวก้อยเนี่ยก็ได้โพสต์รูปในอินสตาแกรมของเธอพร้อมกับอวยพรหนุ่มนิกกี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วอีกด้วยค่ะ แต่แน่นอนว่าเมื่อนิกกี้เนี่ยปล่อยเพลงอรัชพรในวันเกิดของตัวเองเนี่ยเราบรรดาแฟนคลับเนี่ยเห็นแล้วก็ถึงกับน้ำตาไหลกันเลยทีเดียวค่ะแฟนคลับเนี่ยก็แห่ให้กำลังใจและอวยพรวันเกิดกับหนุ่มนิกกี้กันเป็นจำนวนมากเลยทีเดียวค่ะ ถ้ามีอะไรมาอัปเดตทางเพจมาดามเม้าท์ก็จะมาอัปเดตกับคุณผู้ชมได้รับชมได้ติดตามกันอย่างแน่นอน